สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่ที่เดิมนะคะเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้นะคะนำขบวนรถกระบะมาฝากนะคะไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวทำงานทำเงินนะกระบะแคบ ตัวเตี้ยยกสูงนะหรือว่าจะเป็นสี่ประตูนะเราก็มีมาให้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะที่กำลังมองหารถกระบะออกไปใช้งานนะคะวันนี้เดี๋ยวพามาชมนะคะนี่พี่ดูนะบอกเลยว่ารถกระบะเยอะมากนะถือว่าเป็นศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะเราก็มีการผสมผสานนะคะไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวเอ่ย รถแคปเอ่ยนะคะเราก็มีให้เลือกครบเลยนะและตอนนี้บอกเลยว่ามีรถเยอะมากพี่ๆจ๋านะพี่ๆสนใจคันไหนรุ่นไหนนะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะสภาพรถคือแบบสวยกิฟนะคะ มานะคะ นี่เลยนะไม่ว่าจะเป็นนะคะรถคอกรั้วเพลาลอยนะคะ รถตอนเดียวโฟวินนะคะหรือว่ารถกระบะตู้ทึบนะคะหรือว่าจะเป็นกระบะแคปนะคะพี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วอยากได้นะในส่วนของตัวรถกระบะออกไปวิ่งงานออกไปทำงานนะคะก็มาได้นะที่เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อ่ะเรามาเริ่มคันแรกกันเลยกันก่อนเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะรถคอกเพลาลอยนะคะตอนนี้เรามีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และก็ สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะมีให้เลือกทั้งสีขาวและสีเทาดำเลยนะคะ ในส่วนของคอกเพลาลอยนะคะก็จะได้เป็นคอกรั้วสิบชั้นครึ่งนะคะจะทะเบียนลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยนะคะช่วงล่างนะคะจะหนักจะเต็มนะคะไม่ว่าจะเป็นแหนบสาแรกตรงเตงสกีนะคะโช้คควายคู่นะคะมีมาให้พร้อมนะคะในส่วนของตัวล้อด้านหลังก็เป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยนะคะล้อด้านหน้านะคะบางคันก็จะได้ล้อแม็กคู่หน้านะคะบางคันก็จะได้เป็นล้อกระทะเดิมๆนะในส่วนของรถคอกเพลาลอยนะคะราคาเริ่มต้นนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่เป็นสายบรรทุกหนักนะคะมาดูที่นี่ได้เลยนะเป็นรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะและที่สำคัญคือผ่อนสบายนะคะตอนนี้คือออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของตัว โฟร์ wheel นะเรามีให้เลือกทั้ง Isuzu D-Max และ Toyota Revo เลยนะคะถ้าเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะแล้วก็จะมีปี สองพันยี่สิบสาม ให้ด้วยนะคะชุดแต่งครบเซตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อยางบันไดด้านข้างกันชนท้ายด้านหลังนะคะ ก็มีมาให้ครบเซตเลยนะคะของแต่งมูลค่ามากกว่าครึ่งแสนเราแต่งให้ฟรีเลยนะคะหรือถ้าเป็นในส่วนของ Toyota Hilux Revo นะบอกเลยว่านะสวยๆเลยปีใหม่ไม่หลักพันก็มีนะคะ นี่เลยนะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะกระบะตอนเดียวโฟร์วีลนะช่วงนี้ฝนตกหนักนะใครที่แบบ ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ พื้นที่ทางเข้าบ้านเข้าสวนนะคะ ติดลมติดโคลนนะคะ โฟร์วินช่วยได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมของแต่งครบเซตด้วยนะสำหรับ Revo นะก็มีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ขอไปค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ราคาเริ่มต้น หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ราคานะคะเริ่มต้น หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจ้ะพี่ๆจ๋า อยากได้คันไหนรุ่นไหนคอมเมนต์ได้นะ บอกเลยว่า โฟร์วินคือสวยมาก นะ ชุดแต่งครบเซตทุกคัน ชุดแต่งครบเซตทุกคันจ้ะพี่ๆจ๋าพร้อมวิ่งงานได้เลยนะ หรือจะเป็นกระบะตู้ทึบนะคะ รถกระบะตอนเดียวตู้ทึบเราก็มีนะอ่ะอยู่ด้านหลังนะ กระบะตู้ทึบอยู่ด้านหลังอ่ะเดี๋ยวพาดูนะคะนี่ นี่เลยนะสำหรับกระบะตอนเดียวตู้ทึบคือมีให้เลือกทั้ง Revo และ D-Max เลย นี่นะคะ มีให้เลือกทั้ง Revo และ D-Max เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะ ราคาเริ่มต้นนะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆสำหรับใครที่กำลังมองหานะ รถกระบะตู้ทึบอยู่นะ เป็นสายโลจิสติกนะ สายวิ่งงาน วิ่งแฟลชวิ่งเคอรี่ วิ่งช้อปปี้ วิ่งร่วมนะ บอกเลยว่าตอนนี้ตู้ทึบขายดีมากพี่ๆจ๋านะ ตู้ทึบขายดีมากนะ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อน้องแหม่มได้เลยนะ ตู้นะคะ สูงสองเมตรสิบนะ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยจ้ะพี่ๆจ๋านะ ใครสนใจคันไหนรุ่นไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ อ่ะ โอเคไป เดี๋ยวเรามาชมกระบะกันต่อนะ มาชมกระบะแคปกันต่อนะคะ มาเริ่มกันที่คันนี้กันก่อนเลย สำหรับคันนี้นะ เป็น Revo Cab ยกสูงนะ น้องเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ตัวนี้ นะ ได้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด อี พี Runner นะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบ แต่คันนี้สวยมาก ได้สีเทาดำด้วยนะ และราคานะ บอกเลยว่า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พี่ๆจ๋าคันนี้นะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ใครที่อยากได้นะคะ Revo ยกสูงนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะคะ ไม่ใช่โฟร์วินนะ ใครอยากได้เป็นตัว Revo ยกสูงจัดคันนี้ได้เลยพี่ๆ ถัดมานะคะ มาเอาใจสาย D-Max Cab ยกสูงกันบ้างนะ สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น Isuzu D-Max Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ เป็นตัวขอไปค่ะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด Highlander นะ หนึ่งจุดเก้า แซด Highlander นะคะ ตัวนี้นะ ได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ปีใหม่ด้วยนะคะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ นี่เลยมาพร้อมล้อแม็ก Emotion R นะคะ ตัวนี้นะ ล้อแม็ก Emotion R นะคะ ตัวนี้บันไดด้านข้างมีมาให้พร้อม กันชนด้านหลังมีมาให้นะคะ และได้เป็นสีเทาแลมโบด้วยนะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ นานๆนะ ถึงจะมีเข้ามานะ D-Max Cab ยกสูงสีเทาแลมโบนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทค่ะ ต่อมานะคะกับ Revo Cab ตัวเตี้ยนะบอกเลยว่า Revo Cab ตัวเตี้ยของเรานะคะมีให้เลือกทั้งสีสีเลยนะสีทาสีขาว สีเทา สีบรอนซ์ นะและสีเทาดำและสีดำนะ มีครบทุกเฉดสีและมีทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้เลยนะคะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้เลยนะคะราคาเริ่มต้นนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่ๆจ๋านะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะกระบะแคปถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะที่จบตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะคะใช้ส่วนตัวก็ได้นะใช้ทำงานก็ได้นะคะครบจบในคันเดียวเลยนะใครนะที่กำลังมองหากระบะแคปรีโวนะคะออกไปขับนะออกไปใช้ส่วนตัวนะได้เลยพี่มาดูได้นะคะที่เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ หรือใครที่เป็นสายนะคะแม่น้อง All New พ่อน้อง All New นะคะอยากได้ตัว D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส แต่งซิ่งนะคะตอนนี้บอกเลยว่าเติมสต็อกมาเยอะมากนะคะเรามีราคาเริ่มต้นนะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะแต่งซิ่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะเหล็กค้ำลบป้ายนะท่อซิ่งไทเทเนียมนะคะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลยนะคะพี่ๆจ๋านะพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากได้ D-Max Cab นะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ใครสนใจก็ติดต่อน้องแหม่มได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะเบอร์นี้สามารถแอดบ้านเขียวได้เลยนะคะ ของเราก็มีทั้งหมดสามสาขานะที่น้องแหม่มนะพามารีวิวตอนนี้ก็จะเป็นสาขาสนามบินนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะและจะมีสาขากรุงเทพนะคะมีนบุรีหนองจอกนะคะและจะมีสาขาในเมืองสุราษฎร์นะคะพี่ๆอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถซื้อรถกับน้องแหม่มได้หรือจะเข้าไปดูก็ได้นะคะร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะใครสนใจคันไหนรุ่นไหนคอมเมนต์ได้สอบถามได้เลยนะคะพี่ๆนะคะติดต่อได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะรถทุกคันนะคะมีรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะถ้าเป็นรถทำงานนะไม่ว่าจะเป็นคอกเพลาลอยโฟวินตู้ทึบนะคะก็จะรับประกันอยู่ที่หกเดือนหรือ ห้าพัน กิโลระยะใดถึงก่อนนะถ้าเป็นตัวกระบะแคปนะก็จะสองปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลระยะใดถึงก่อนนะคะแต่รับประกันได้ค่ะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะคะไม่มีซ้ำซากไม่มีตัดต่อนะคะไม่มีติดแก๊สด้วย นะคะก็ฝากพี่ๆด้วยนะและออกได้ทุกอาชีพด้วยนะ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดเห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะอยู่ต่างจังหวัดน้องแหม่มก็ขายได้นะภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะคะเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ขายมาแล้วส่งรถให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านนะคะส่งรถให้ถึงที่บ้านเลยนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้ หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด นะ ศูนย์หกสี่ห้า หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ นี่เหรอสภาพเกรด เอ แน่นอนนะคะของเราออกได้ทุกอาชีพนะคะ ยกเว้นอาชีพสีเทานะคะ มีการตรวจรถให้ทุกคันนะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดจากทีเชอร์นะคะ ได้มีการตรวจจากพี่พี่ช่างให้ด้วยนะ สามสิบ กว่าจุดนะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะ ก็ ตรวจให้อีกหนึ่งรอบนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะ น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ